สวัสดีทุกท่านครับวันนี้อยู่กันใน PatterGameZ CH นะครับ ก็อย่างแรกก็จะมาหา map นะครับ ก็ คือไม่ได้หา map อย่างนั้นหรอก คือแบบผมก็จะมาแบบสอนนะครับว่า map อะไรยังไง แบบโหลด map อะครับ Map for Minecraft PE นะครับ ก็อย่างแรกครับทุกท่านให้เข้าไป Play Store นะครับ โอเค แล้วก็ให้ทุกท่านไปที่ Map Minecraft ครับคลิกที่ Map Minecraft แล้วก็อันแรกครับ โอเคนะ อันแรกนี่มีเยอะสุดแล้ว เดี๋ยวก็จะลองติดตั้งทำอะไรให้ดูเลยเป็น map แบบโอ้ยสนุกจริงอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้นมาหา map ให้ดูครับ ก็ Advanced อ๋อ Most Download อยู่ที่ดาวน์โหลดมากที่สุด มันก็ใช้อะไรเยอะหน่อยนะ Good House 2เอา Good House 2ก็ได้ก็ครับให้ทุกท่านกดที่ Install นะ วันนี้ก็แค่มาสอนลง map ใน Minecraft นะครับ พอมัน Placing Block นะครับ อาจจะไฟล์อาจจะใหญ่บ้าง บางอันไฟล์อาจจะเล็กนะครับ ก็มันก็แล้วแต่ โอเคนะครับ ก็โหลดรอสักพักหนึ่งครับ ผมก็ บางอันก็โหลดนานหน่อยนะโอเคครับ ก็ทุกท่านเนี้ยมันจะมีหลายอัน จะกดไลค์ จะแชร์ก็ได้ ไม่เป็นไรครับผมกด Play Good House 2 on Minecraft now ครับ โอเคครับ มันก็จะโยงเชื่อมโยงทุกท่านมายังเกม Minecraft กับทุกท่านต้องมีเกมอยู่แล้วนะครับ ผมบนเวอร์ชัน 0.14.1 นะครับ โอเคครับ ก็กดที่ของผมมันเลือก skin ได้ด้วย skin เดี๋ยวครับแป๊บนึงขอเลือก skin โอเค อันนี้ครับ โอเคครับ ก็ play ครับ ก็หาครับชื่อที่เมื่อกี้ Good House 2 ครับ เมื่อกี้ก็กดเข้าไปครับ โอเคครับ คุณก็มาที่ map Good House 2 นะครับ เหมือนที่เขาบอกในเมื่อกี้ครับ โอเคครับ ก็อยู่ได้ แหม่ อยู่ใช้ได้เลยนะ ก็ อย่างที่เห็นครับ มีอะไรเต็มครับ ครับ ก็เข้าบ้านไปนะ โอเค ก็ได้อยู่ครับ แมปก็มีเยอะนะเข้าบ้าน เข้าบ้านไป โอเคครับ โอ้ยไฟไหม้บ้าน โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ